Krampus เนี่ยมันจะจับเด็กพวกนั้นน่ะยัดใส่ถุงดำแล้วก็นำไปโยนทิ้งที่แม่น้ำ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับริวในรายการหลอนสตอรี่จากปาพน Channel วันนี้นะครับเราก็กลับมาพบกันเป็น EP ที่ 8 แล้ว อีกไม่นานเราก็จะเข้าสู่เทศกาลความสุขของชาวคริสต์โดยเฉพาะในชาติตะวันตกทั้งหลาย เทศกาลที่ว่านี้ก็คือเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองครับทุกคน ถ้าเปรียบไปแล้วเทศกาลคริสต์มาสก็เหมือนเทศกาลปีใหม่หรือว่าวันสงกรานต์ของประเทศไทยเรานะครับ ในแง่ที่ว่าคนในครอบครัวจะใช้เวลาอยู่ร่วมกัน ลูกๆจะใช้เวลาในวันหยุดนี้ เพื่อกลับไปหาคุณพ่อและคุณแม่ มอบของขวัญและอวยพรให้แก่กัน โดยเฉพาะเด็กเล็กที่ตั้งหน้าตั้งตารอ เพราะจะได้ของขวัญจากซานตาคลอสนั่นเองครับทุกคน แล้ว EP นี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของปีศาจ Krampus ฝันร้ายคริสต์มาสของเด็กที่นิสัยไม่ดี ที่มักจะมาปรากฏกายในค่ำคืนของวันคริสต์มาสนั่นเองครับทุกคน ทุกคนครับ พูดถึงวันคริสต์มาสนี้ก็รู้สึกว่า หิวขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ เดี๋ยวมาลองดูข้างหลังผมกันดีกว่าครับ มีของกินด้วยอ่ะ อะไรนะ อันนี้เขียนว่า
ขันติพริกอบกรอบ มีด้วยกันถึง 3 รสชาติเลยนะ 1. รสขันติ เปรี้ยวหวานกลมกล่อม 2. รสต้มยำ รสเด็ดถึงเครื่องต้มยำแท้ๆ 3. รสชีส ชีสคีโตแน่นๆ ไม่มีไขมันทรานส์
อร่อยและไม่เผ็ด เอาล่ะครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้ว เราก็มารับชมเรื่องราวฝันร้ายวันคริสต์มาสกันได้เลยครับ หลายๆคนอาจสงสัยว่าซานตาคลอสไม่ใช่หรอที่ต้องมาส่งของขวัญให้เด็กๆในวันคริสต์มาส ซึ่งผมก็ขอตอบว่าใช่ครับซานตาคลอสมักจะมามอบของขวัญให้เด็กๆในวันคริสต์มาสครับ แต่ซานต้าจะมอบของขวัญให้เฉพาะเด็กดีเท่านั้น ส่วนเด็กที่นิสัยไม่ดี ก็จะพบเจอกับ Krampus ที่จะมอบความหลอนสุดสะพรึงกลัวให้แทน เอาล่ะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าจุดกำเนิดของเจ้าปีศาจ Krampus ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ โดย Krampus ชื่อนี้มาจากภาษาเยอรมันโบราณที่แปลว่ากรงเล็บ และที่ประเทศออสเตรียเชื่อกันว่ามันเป็นฝ่ายตรงข้ามของเซนต์นิโคลัส หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามของซานตาคลอสนั่นเองครับ โดยเจ้า Krampus เนี่ยมันเป็นปีศาจร้ายที่น่ากลัว ที่จะเดินเข้าบ้านผู้คนทุกๆหลังในวันคริสต์มาสอีฟ ซึ่งตามตำนานเขาเล่าว่าเจ้า Krampus เนี่ยเป็นปีศาจที่มีใบหน้าสีแดง มีเขาและตามตัวปกคลุมไปด้วยขนยาวรุงรังสีดำเลยนะครับ แล้วก็บนตัวของมันเนี่ยมีโซ่แขวนไว้ และเขานั้นยังชอบสั่นกระดิ่งอันใหญ่ๆอีกด้วยนะครับทุกคน อีกทั้งเจ้า Krampus เนี่ยมีลิ้นยาวสีแดงห้อยออกมาจากปาก และที่สำคัญเลยนะครับ ในมือของเขานี้จะมีกระบองอันใหญ่ๆพร้อมกับถุงดำแขวนไว้ที่ข้างหลังตัวเองนะครับ ก็จะเดินไปแบบนี้ โดยที่ถุงดำเนี่ยในความคิดผมนะ ผมว่าเขาต้องเอาไปใส่อะไรบางอย่างแน่นอน ในวันคริสต์มาสอีฟเด็กๆชาวออสเตรีย จะเอารองเท้าบูทของพวกเขาเนี่ยไปวางตรงหน้าต่างนะครับทุกคน หรือไม่บางทีก็จะวางไว้ที่หน้าห้องนอน และในขณะที่เด็กๆนอนหลับซานตาคลอสและ Krampus ก็จะมาที่บ้านของพวกเขานะครับ ถ้าเด็กคนไหนเป็นเด็กดี เด็กน่ารักซานต้าก็จะเอาลูกอมและขนมที่น่าทาน ใส่ไว้ในรองเท้าบูทของเด็กคนนั้นครับ แต่ถ้าเด็กคนไหนทำตัวไม่ดี เจ้า Krampus เนี่ยก็จะใช้ไม้กระบองตีเด็กๆจนตื่น และที่หนักกว่านั้นนะครับทุกคน ถ้าเด็กคนไหนที่ทำตัวแย่มากๆ แย่จนแบบสุดๆอ่ะ Krampus เนี่ยมันจะจับเด็กพวกนั้นน่ะยัดใส่ถุงดำแล้วก็นำไปโยนทิ้งที่แม่น้ำสุดยอดมาก สุดยอดแห่งความโหดเลยอะ แล้วยังมีที่บันทึกไว้ตามตำนานอีกนะครับ เรื่องของ Krampus ว่าตำนานของ Krampus นั้นเริ่มที่จะเป็นที่นิยมและแพร่ขยายไปทั่วทั้งยุโรป โดยเฉพาะประเทศเช็ก สโลวาเกีย สโลวีเนีย โครเอเชีย และก็อิตาลีนะครับทุกคน อร่อยและไม่มีน้ำมันจริงๆครับ ปัจจุบันนะครับ ทุกวันนี้ทุกวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี จะมีการเฉลิมฉลองให้ปีศาจ Krampus โดยเฉพาะผู้ชายที่อยู่ตามชนบท จะแต่งกายด้วยขนสัตว์รองเท้าบูทหนาๆ และก็สวมหน้ากากปีศาจที่มีเขา ซึ่งพวกเขานั้นจะฟาดกระบองเหวี่ยงโซ่และสั่นกระดิ่ง จากนั้นก็พากันเดินไปรอบเมือง เพื่อไปเยี่ยมบ้านที่มีเด็กตัวน้อยๆ เมื่อพ่อแม่เด็กเปิดประตูให้ พวกเขานั้นก็จะทำให้เด็กๆหวาดกลัว โดยการทำเสียงร้องคำราม และกวัดแกว่งกระบองไปในอากาศ ให้เด็กๆได้ดู เมื่อเด็กๆเห็นแล้วก็จะเกิดอาการกลัวและร้องไห้ ซึ่งทำให้พวกเด็กๆกลัวเจ้าปีศาจ Krampus เป็นอย่างมากเลย แล้วหลังจากที่พวกเขานั้นได้แกล้งเด็กเสร็จแล้วนะครับ พวกพ่อแม่และผู้ปกครองก็จะเชิญคนที่แต่งตัวเป็นเจ้าปีศาจ Krampus เนี่ยเข้ามาร่วมดื่มกินอาหารด้วยกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นอันจบไปอีกวันหนึ่งของเทศกาลคริสต์มาสนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับเจ้าปีศาจ Krampus เนี่ย มันทำให้เราได้รู้จักวันคริสต์มาสในอีกด้านหนึ่ง โดยที่ไม่ค่อยมีใคร ได้รู้เรื่องนี้กันเลยเนาะ แต่สำหรับผมนะ ผมคิดว่าเขาไม่อยากให้เด็กๆในเมืองเนี่ยเป็นเด็กดื้อและเป็นเด็กที่ไม่ดี ก็เลยใช้เรื่องของปีศาจ Krampus เนี่ยแหละ มาใช้สอนให้เด็กได้ทำความดี และเป็นเด็กดีของพ่อแม่ เมื่อเด็กๆทำความดีแล้ว ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่จะมาถึง เดี๋ยวลุงซานต้าก็จะนำลูกอมและขนมที่น่ากิน มาให้กับเด็กๆที่ทำความดีนั่นเองครับทุกคน และก่อนจากกันไป ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจขันติพริกอบกรอบ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ที่คอมเมนต์ให้นะครับทุกคน และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ
สุขสันต์วันคริสต์มาสครับทุกคน